ต่อ อี พี สองกันรอบที่เราค้างคากันไว้ โอ้โห สี่ครั้ง โอ้ยยังเถื่อน
โหลเขาเขาเขารอออกไปครับผมครับเขาออกไปไม่ไม่มีใครอยู่เลยเหรอโด
ยังอึดยังอึดยังอึด โอ้ โหยังอึดแม็กหนึ่งหมด
เหรอ
โอ้โห
แล้วฟิลแล้วฟิลอะไรมันขาดไปไหม
ทำไงดีทำไงดีเฮ้ย
เออ
เฮ้ย แปะ แปะ ยังอึดเลย โอ้
อ๋อ
บอสน่าจะห่วงมากๆแน่
เออเออเดี๋ยวรอเขาออกไปก่อน โอเคโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยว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 เขาออกไปครับครับผม
เดี๋ยวทั้งหมดนี้เอาไว้ใช้กับบอส โอเค เฮ้ย อูซี่มาว่ะ แปะ
นะครับ ต่อมานะครับ ครับเป็นเงินในเท้าก็จะ
เฮ้ย เร็ว เร็วก่อนที่กูจะตาย
หมายความว่า เงินที่ท่านจะได้
เฮ้ย อันนี้ อันนี้
มาจากการงานนะครับไม่ได้มาจาก
อันนี้
พ่ออาบน้ำก่อนลูก
บอสมาแน่เลย เนี่ยว่า
เอ้ย พ่ออาบน้ำก่อนนะลูก
ครับ ตกใจไอ้ตัวเล็กๆนั่นด้วย ไอ้นั่นยังเถื่อนเลย แควกแควกแควก ตีตีตีไม่เข้า โอ้ย ยังเถื่อน อือยังเถื่อน เถื่อนมาก เฮ้ย โอ้เซ่ โอ้แม็กหนึ่งไม่ตาย เฮ้ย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  แอะ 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 เบรอ ตาย อ่า เอาใหม่ บอสตัวนี้ยังเถื่อนเลยค่ะ ชุดหนึ่งไม่ยังไม่ตาย ไม่จะเถื่อนไปไหน โอ้เรามีอุปกรณ์นี่หว่าทำไมกูไม่ใช้วะโอ้กูยังโง่เลย โอเค จุดอ่อนมันอยู่ตรงประมาณตรงหัว คอ หรือว่าลำตัว ยิงประมาณลำตัว ไม่ใช่ โอ้โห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 ไอ้นี่เหรอเฮ้ย มาทำไม เกลียดจัง เฮ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้เหี้ยนี่มันมาบุกบ้านกู ไอ้เลื่อยไฟฟ้า แปะ เห็นมันไหมมาแปะนิดเดียว แต่ว่า damage อย่างแรงเลย โอ้โห ยิง โดนจุดอ่อนแม่งยังไม่ตาย คิดดู เอากระสุนไว้ก่อน นั่นไงมันเริ่มมันจะมาละ ตั้งแต่ตรงนี้ ตาย นั่นไงโอ้คราวนี้มันมาข้างล่างว่ะ แต่ไม่เป็นไรกูโยนเจียนนิดเดียว แต่แต่ แต่ก็ไม่ไหวหรอกนะ ไป เดี๋ยวเพิ่งนะ แม่งโดนกูยิงแม่งยังไม่ตายอีกเอ้ย ไปแบะ แปะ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  แม่งโหดแม่งโหดกว่าเพื่อนเลยไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยแปะอีกทีนึง อืม ต้องยิงโดนจุดอ่อนมันเท่านั้น ไม่โดนตายเหรอ โอ้ยต้องจมูกมันนี่หว่า เออ <coughs> โอ้ ถ้ายิงโดนจมูกมันมัน จุดอ่อนคือจมูกมันเอ้ยไอ้ ฟัก จุดอ่อนคือจมูกมัน กูต้องเสียเงินไปจนหมด จนหมดเลยไอ้หี สองร้อยสี่สิบ แปะ ทดสอบหน่อย ไม่แรงมากแต่ก็น่าจะพอฆ่าได้ กดที่จมูกมันจะยิงแรง เออนั่นไงว่าละ ตาย ตายตาย ตายตายตาย ไอ้นั่นมันมันมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฮะไอ้นี่ยังอึดเลย แปะ ต้องยิงยิงโดนจุดอ่อนมันถึงจะแรง แปะแปะ แปะ แปะ ฮ่า ได้แค่สกิลแหละมึงอ่ะพวกมึงได้แค่สกิล แต่บอสแม่งได้ทำลาย โอ้ยตายตายตาย มันก็แต่ละตัวมันก็มาเยอะเกิน แหม <coughs> แตะจมูกมัน แตะไม่โดนอีก มาเริ่มมาแล้ว โอเค มันไม่ให้ของอะไรก็ด้วยคราวนี้ เอาจุดสุดต่อหัวหอเอาที่ ไม่กูโต หัวต่อสูตรหัวใส่ไข่ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยมึงอย่ามาตอกบ้านกูมึงอย่ามาต่อกูออกไป ออกไปออกไปออกไป กูรู้จุดอ่อนมาละ โอ้ตรงไหนวะ บอสไปตรงไหนวะเอ้ยเอ้ย ลูกตาลูกตาเออ ไม่ไม่เข้าเอ้ยลูกตาเออเออใช่ใช่ใช่ลูกตาลูกตา แม่งเอ้ยไปตายด้วยแม่งอย่างทำไมเบาจังวะ เฮ้ย ยิงจมูก ยิงจมูกเออเสียเลือดดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบร เออขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบาย